ต่อไปมาดูตัวอย่างการแจกคำนาม อ การันต์ปุลลิงค์ที่มีรอเรือนะครับ ยกตัวอย่างคำว่า รามะ ซึ่งแปลว่าพระราม หรือจะแปลว่าคนชื่อรามก็ได้นะครับ เริ่มจากประถมาวิภัตตินะครับ รามัส ราเมา รามาส รามัม ราเมา รามาน ราเมนะ รามาพยาม ราไมส รามายะ รามาพยาม ราเมพยัส รามาต รามาพยาม ราเมพยัส รามัสยะ รามโยส รามานาม ราเม รามโยส ราเมสุ รามะ ราเมา รามาส ในที่นี้มีข้อสังเกตอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เดิมทีเอนะ เป็นนอหนู แล้วก็อานามก็เป็นนอหนูนะครับ สังเกตที่ตัวโรมันก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนอเณร ตรงนี้ก็อานามนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นนอเณรเหมือนกัน เหตุผลก็เพราะว่าเกิดการสนธิภายในขึ้นนะครับ เนื่องจากรอเรือไปอยู่ข้างหน้านอหนู นอหนูซึ่งมีสระอาศัยอยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นนอเณรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายกฎเกณฑ์นี้อีกทีหนึ่ง ในการเขียนอักษรเทวนาครีก็เช่นเดียวกันนะครับ ในตำแหน่งที่นอหนูเปลี่ยนเป็นนอเณร เราก็จะเขียนเป็นแบบนี้ ราเมนะ แล้วก็รามานามนะครับ จากเดิมนอหนู ตอนนี้เขียนเป็นนอเณร เพราะเกิดสนธิภายในขึ้นนะครับ ซึ่งก็ตรงกับอักษรโรมัน ราเมนะก็เป็นนอเณร รามานามก็เป็นนอเณรแบบนี้ กฎของการเปลี่ยนนอหนูเป็นนอเณร ก็เรียกว่าเป็นกฎสนธิภายในนะครับ คำนามที่มีสระริ สระรี รอเรือ หรือสรสีอยู่ในคำ เมื่อแจกกับวิภัตตินามจะเกิดสนธิภายในคำตามมา นั่นคือเปลี่ยนนอหนูเป็นนอเณร โดยให้แปลงนอหนูเป็นนอเณร เมื่อนอหนูเข้าอยู่ในเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อครบทุกข้อดังนี้ 1. ในคำคำเดียวกันนั้น มีริ รี ระ หรือสะ อยู่ข้างหน้านอหนูนั้น หมายความว่ามีรึรือเป็นสระสองตัวนี้อยู่ข้างหน้านอหนูหรือรอเรือหรือสรสีนะครับอยู่หน้านอหนู 2. ตัวนอหนูนั้นมีสระผสมนะครับ เช่นนอหนูมีสระอะสระอาสระอีสระอีเป็นต้น ถ้านอหนูเป็นแค่ตัวสะกดตัวตามต้องเป็นตัวนมยวเท่านั้น ข้อที่ 3 ต้องไม่มีพยัญชนะมาขั้นกลางระหว่างริ รี ระ และสะสรสีกับตัวนอ หมายความว่าระหว่างสระริรี รอเรือและสรสีกับนอหนูเนี่ยไม่มีพยัญชนะมาขั้น จะยอมให้มาขั้นได้ก็เพียงพยัญชนะวรรคกะ กับวรรคปะนะครับ ก็คือกปเนี่ยจำง่ายๆแล้วก็หวยะนะครับ ก็อาจจะจำง่ายๆว่าเป็นหวยอย่างนี้ก็ได้ คือพยัญชนะที่ให้มาขั้นกลางระหว่างริรีระกับสะกับนอเนี่ยนะครับ ยอมให้เฉพาะวรรคกะวรรคปะกับหวยะ ถ้าเป็นพยัญชนะวรรคอื่นมาขั้นกลาง นอหนูก็ไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ จะคงเอาไว้ตามเดิม ทีนี้ยังมีอีกคำหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งวิภัตติที่ 7 พหูพจน์ คือสุ เดิมทีสุตัวนี้เป็นสอเสือนะครับ หรือตัวโรมันก็คือสุตัวนี้ แต่เมื่อเอาสระอะที่สุดของคำนามไปรวมกับสุนะครับ มีการแปลงวิภัตติจากเดิมได้รูปมาเป็นสระเอ กับสุ นั่นก็หมายความว่าสอเสือ ตามหลังสระเอ เลยได้เปลี่ยนรูปเป็นสฤษีนะครับ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่มี A อยู่ข้างหน้าสอเสือเนี่ยนะครับสอเสือก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นสฤษีตามกฎของการสนธิภายในคำนะครับ กฎเกณฑ์ก็มีดังนี้นะครับ สนธิภายในเปลี่ยนสอเสือเป็นสฤษีให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสฤษีในกรณีต่อไปนี้ 1. เมื่อมีตัวกอไก่หรือรอเรือหรือสระใดๆ ยกเว้นอาอานำหน้าหรืออยู่ติดกับตัวสอเสือนั้น 2. ตัวสอเสือตัวนี้ต้องไม่ใช่ตัวสุดท้ายของคำนั้น 3. ต้องไม่มีตัวรอเรือควบอยู่กับตัวสอเสือตัวนั้น กรณีอย่างนี้ให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤษีนะครับ ในกรณีนี้คำว่าสระใดๆ ในที่นี้ไม่ใช่อาอาก็ได้แก่ในที่นี้มันเป็นสระเอใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ข้างหน้าสอเสือ สอเสือเนี่ยก็มีสระแบบนี้ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายของคำด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนสอเสือเป็นสอฤษีนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าสุวิภัตเนี่ยเป็นสระอา สอเสือตัวเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสอฤษีนะครับ ยังคงเอาไว้ตามเดิม ทบทวนการแจกคำรามะทั้ง 8 วิภัตติก็จะได้ดังนี้นะครับ รามัส ราเมา รามาส รามัม ราเมา รามาน ราเมนะ รามาพยาม ราไมส รามายะ รามาพยาม ราเมพยัส รามาต รามาพยาม ราเมพยัส รามัสยะ รามโยส รามานาม ราเม รามโยส ราเมสุ รามะ ราเมา รามาส เทียบกับอักษรโรมันก็อ่านได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่าชอบอ่านเทวนาครีหรืออ่านอักษรโรมันนะครับ คราวนี้ถ้าเรานำคำคุณนามซึ่งเป็นคำขยายนาม อการันปุลลิงมาแจกเนี่ย ก็จะได้รูปดังต่อไปนี้นะครับ นีจะนี่เป็นคำคุณนาม ลงท้ายด้วยสระนะครับ แปลว่าต่ำ แปลว่าต่ำช้านะครับ เวลาเอามาแจกก็จะได้รูปดังนี้ นีจัส นีเจา นีจาส นีจำ นีเจา นีจาน นีเจนะ นีจาพยาม นีไจส นีจายะ นีจาพยาม นีเจพยัส นีจาต นีจาพยาม นีเจพยัส นีจัสยะ นีจโยต นีจานาม นีเจ นีจโยส นีเจสุ นีจะ นีเจา นีจาส ให้สังเกตนะครับว่าสอเสือคือสุ ตำแหน่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสอฤษีเพราะว่ามีสระเออยู่ข้างหน้าดังที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เมื่อเขียนเปรียบเทียบระหว่างอักษรเทวนาครีและอักษรโรมันก็จะได้ดังตารางนี้นะครับ อ่านว่า นีจัส นีเจา นีจาส นีจำ นีเจา นีจาน นีเจนะ นีจาพยาม นีไจส์ นีจายะ นีจาพยาม นีเจพยัส นีจาส นีจาพยาม นีเจพยัส นีจสยะ นีจโยส นีจานาม นีเจ นีจโยส นีเจสุ นีจะ นีเจา นีจาส โดยสรุปเมื่อคำนามมีคำขยาย และคำขยายนั้นลงท้ายด้วยสระอะเช่นเดียวกับคำนามและเป็นลิงเดียวกัน ก็ให้แจกวิภัตติที่ตรงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราพูดว่าคนต่ำ ภาษาไทยว่าคนต่ำ เวลาเขียนเป็นภาษาสันสกฤตก็จะสลับกันนะครับ โดยคำขยายจะอยู่ข้างหน้าคำที่ถูกขยาย ในที่นี้คำว่าต่ำคือนีจะ ขยายคำว่าชนะ ซึ่งแปลว่าคน แต่เขียนเป็นอักษรโรมันก็เป็นนีจะ ชนะ นี่คือคำที่ยังไม่แจกวิภัตตินะครับ นีจะเป็นคำคุณนามขยายคำนาม ทีนี้ถ้าคำนามว่าชนะตัวนี้นะครับไปแจกเป็นประธาน ก็จะได้รูปเป็นชนัส แล้วก็แปลว่าอันว่าคน ทีนี้นีจะตัวนี้ก็ต้องแจกวิภัตติให้ตรงกันด้วยนะครับ เป็นเอกพจน์เหมือนกันก็เป็นนีจัสนะเราก็ใส่วิภัตติเข้ามาแบบนี้ นีจัสชนะ ก็จะแปลได้ว่า อันว่าคนต่ำ หรืออันว่าคนต่ำช้านะครับ วิภัตติตรงกัน สมมุติว่าคนสองคน เราก็เขียนเป็นชเนา อันว่าคนสองคน ผู้ต่ำช้า เราจะเขียนนีจัสเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราก็ต้องแจกวิภัตติให้ตรงกับชเนานะครับ ก็จะได้เป็นนีเจ้า แบบนี้ชเนาอันว่าคนสองคน นีเจ้าผู้ต่ำช้านะครับ ตัวโรมันแล้วก็เขียนนีเจ้าชเนา หรือจะลองดูวิภัตติที่ 6 นะครับ แจก นีจัสยะ เอาไปขยายคำนามคือชนะ ชนะแปลว่าคน แจกวิภัตติที่ 6 ได้รูปเป็นชนะเสีย แปลว่าของคน ทีนี้ของคนผู้ต่ำช้า เราก็เอานีจะมาไว้ตรงหน้านี้ แจกวิภัตติเดียวกันเป็นนีจัสยะนะครับ สังเกตว่านี่เป็นวิภัตติที่ 6 เอกพจน์นะครับ เราแปลเพิ่มขึ้นมาด้วยคำว่าของ แห่งของเมื่อ นี่ก็คือของคน ต่ำ เห็นไหมครับ ดังนั้นการแจกวิภัตติเนี่ยก็คือการเพิ่มคำแปลที่เป็นบุพบทที่เคยพูดไปแล้วนะครับ นีจสยะชนะสยะ เป็นวิภัตติที่ 6 เอกพจน์ตรงกัน หรือจะลองยกตัวอย่างคำว่านีใจ ซึ่งเป็นตฤติยาวิภัตติพหุพจน์นะครับ นีใจ ขยายคำนามก็ต้องเป็นวิภัตติเดียวกันนะครับ ชนะ แจกด้วยวิภัตติที่ 3 พหุพจน์ก็จะเป็นชนะแบบนี้ นีใจชนะ เราก็จะแปลว่าด้วยคนทั้งหลายผู้ต่ำช้า หรือโดยคนทั้งหลายผู้ต่ำช้า ตามวิภัตติที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับคำแปลนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงสนธิระหว่างคำนะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นอการันปุลลิงเพิ่มเติมนะครับ คำศัพท์เหล่านี้ก็แจกเหมือนกับเดวะดังตัวอย่างที่ให้ไว้แล้วนะครับ คำที่ 1 เริ่มต้นไปเลยนะครับ อักษะ แปลว่าลูกเต๋า อัทรมะ แปลว่าอธรรม หรือความไม่เป็นธรรม หรือความไม่ยุติธรรมนะครับ อัชวะ ม้า ริกชะ หมี กตะ เสือ กุนตะ หอก กษัตริยะ กษัตริย์หรือนักรบ โกปะ ความโกรธ ชนะ คนหรือประชาชน ชนกะ พ่อหรือชนก ทันดะ ไม้เท้าหรือการลงทัณฑ์ ปาดะ เท้า เสี้ยว หรือรัศมีนะครับ มีหลายความหมาย แปลว่าเท้าก็ได้ แปลว่าเสี้ยว แปลว่าส่วน คำต่อมาคือ บาลา แปลว่าเด็กชาย เด็กผู้ชาย มารคะ แปลว่า ถนนหรือหนทาง เมฆะ เมฆ รามะ ชื่อคนหรือชื่อพระราม โลกะ โลกหรือชาวโลก วริกชะ ต้นไม้ ชระ ลูกศร ชีวะ ชื่อคนหรือชื่อพระศิวะ ชิชยะ ศิษย์หรือผู้อันพึงสอน หรือคนที่ควรถูกสอน สูตะ คนขับรถ สเตนะ ขโมย หัสตะ มือ นะครับ นี่เป็นคำตัวอย่างที่ยกมาให้ดู แล้วก็ลองเรียนรู้คำวิธีเขียน แล้วก็ความหมายนะครับ ค่อยๆจดจำเอาทีละเล็กละน้อยก็จะได้คำศัพท์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ คำเหล่านี้แหละครับ เวลาที่จะเอาไปใช้ในประโยคจริงๆ ก็ต้องไปแจกวิภัตติเหมือนกับเทวะนะครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นปุลลิงค์ครับ นอกจากนี้ยังมีคำคุณนาม หรือคำขยายนามที่เป็นอการันต์ดังต่อไปนี้นะครับ เราก็เรียนรู้เพิ่มเติมไปเลย มีคำว่า กฤษณา นี่แปลว่าดำหรือสีดำ ปาปะ แปลว่า ชั่ว แปลว่าบาป แปลว่าทารุณ ประภูตะ แปลว่ามาก จำนวนมาก หรือมากมาย นีจะ แปลว่าต่ำหรือต่ำช้า มุขยะ แปลว่าสำคัญ หรือเป็นใหญ่ หรือเป็นสิ่งที่สำคัญ วักกระ แปลว่าโค้ง แปลว่าคด แปลว่าบิด แปลว่างอ สุนดระ แปลว่างาม อัปประ แปลว่าต่ำกว่า หรือแปลว่าอื่น ประ แปลว่าสูงสุด หรือแปลว่าอื่นก็ได้นะครับคำเหล่านี้ถือว่าเป็นคำคุณนามหรือคำขยายนามที่ลงท้ายด้วยสระอะนะครับ เมื่อต้องการเอาคำเหล่านี้ไปขยายคำนามที่เป็นปุลลิงค์ ก็แจกวิภัตติเหมือนกับเดวะ หรือแจกวิภัตติเหมือนกับนีจะที่ได้ให้ตัวอย่างไว้แล้วนะครับ